สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข่อยมาพ้อดงเห็ดถั่วจ้ะ ดงเห็ดถั่ว เบิ่งเห็ดถั่วยักษ์พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆเป่งๆเบ่งๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า ปาดมาหลายคักหลายแน่แท้พี่น้องเบิ่งเกิดพ่อปานอัน คือเขามาเสียบไว้ปักไว้นี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันมันเฒ่าแล้วเนาะ มันแก่ละข่อยสิเลือกหาเอาแต่ตัวอ่อนๆเด้อพี่น้องข่อยสิเลือกหาเอาแต่ตัวอ่อนๆโอ้ยถุงมือก็บ่ได้มาจ้ะ เช่น อันนี้เป็นต้นนี่จ้ะ อันนี้อ่อนๆ เลือกเอาแต่อ่อนๆจ้ะพี่น้อง อันนี้มันแก่แล้ว เลือกเอาแต่อ่อนๆนะคะ อันใด อันไหนมันแก่ก็บ่ต้องเอา อันไหนมันเฒ่าก็บ่ต้องเอาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาเก็บเห็ดถั่วกันเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งมันเฒ่าหมดละพี่น้อง เสียดายเด้เขามาบ่ทันพุ่นเปิดพี่น้องเบิ่งเลยมันกระเดียกกระดอแท้เลือกเอาแต่ต้นอ่อนมันพี่น้องโอ้นี่ใหญ่คักก็เฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้องโอ้บ่ได้เอาถุงมือมาพี่น้อง ปาดมาเบิ่งเห็ดพี่น้อง มันเห็ดหยังกระเดียกกระโดดแท้มามา มาก็สิลุยไปเบิ่งปาด มาโอ้ย ไอ้ ปักตำแย่ ปาดปาด มันเอียงกระเดียกกระโดดแท้พี่น้อง โอ้ย อุ้ยละละอุ้ยละละอุ้ยละละโอ้ยแก่หมดละพี่น้องเฒ่าหมดละ โอ้ยเฒ่าหมดละ โอ้ ใช่ละโอ้ยพุ่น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  พุ่นพี่น้องเบิ่งแน่ ปาด ว้าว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 โอ้ยพ่อแม่ข่อย โอ้ โอ้ เห็ดเท่านี้เห็ดทั้งนั้นเลยนี่ พ่ออีพ่อแม่ข่อยเอ้ยเห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดจ้ะพี่น้องเห็ด โอ้ เบิ่งต้นไม้พี่น้องเบิ่งต้นไม้ยังก็เป็นใหญ่กระเดียกกระโดดแท้พุ่นน่ะ เบิ่ง เห็ดมันเกิดริมตลิ่งนี่ ถ่ายอันบรรยากาศข้างๆที่เห็ดมันขึ้นให้มาให้เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งคักๆพุ่นพุ่น แม่นเบิดเลยนี่นี่ เป็นก้อนเป็นโงนอยู่พี่น้องจ๋า เบิ่ง พุ่นทางพุ่น เห็นบ่ โอ้ยมันขึ้นตามขอนพุ่น มาสิให้เบิ่งติเอ้าพุ่นพุ่นพุ่นเอาบักตำแย่สิ โอ้สิกินมือข่อย บักตำแย่บักตำแย่ล่นเอาโอ้พุ่น พุ่นทางพุ่นพี่น้องหลายคักพุ่น เบิ่งแน่ โบ หลายแห้ง จ้ะเบิ่ง มันซุ่ม มันร่มรื่นเบิ่งทางพี่ทางพี่มันเฒ่าแล้วทางพี่มันแก่แล้วจ้ะพี่น้อง แก่แล้วทางพี่มันแก่แล้ว เป็นเห็ดขอน อัน ถ้าเกิดว่า ขอนใดมีเห็ดมีหยังเพิ่นก็ เพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิเขียนป้ายไว้เด้พี่น้อง ว่าบ่นี้มีเห็ดบ่นี้อื้อ มาจ้ะเนาะ ซูมให้เบิ่ง บรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบโอ้ยร่มรื่นมื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง นี่ก็แม่นหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดบ่ มา เฮ็ดอีหยังนี่ อ่ะสร้างมาเถอะ ต้นไม้เปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง ตอนนี้เลี้ยวไปทางใดเบิ่งไปทางใดก็เหลืองอลาง เป็นสีทองเบิดเลยนะพี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้ภาพบรรยากาศงามคักเด้ แสงแดด แสงแดดบวกกับต้นไม้สีทอง สีส้มสีเหลืองงามแฮงพี่น้อง นี่ฤดูใบไม้ร่วงนี่งามคัก โอ้นี่ก็จักแม่นเฮ็ดอีหยังเด้อพี่น้องเฮ็ดปวกบ่นี่นี่ มันแม่นเฮ็ดปวกบ่เฮ็ดอีหยังวะ หลายหลาย มันขึ้นเป็นเป็นหมู่ มันขึ้นเป็นกลุ่มๆอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่ หลายหลายตัวนี้ เบิ่ง โอ้ยที่ว่าเพิ่นดูแล ดูแลสวนดูแลนี่เนาะเพิ่นขับรถมาเก็บอันตัง เก็บมาตั้งนั่งจ้ะเพราะว่ามันหนาหนาวแล้วเพิ่นก็เก็บเนาะ หน้าร้อนเพิ่นก็เอามากางไว้คนนั่งจ้ะพี่น้อง หน้าร้อนหน้าหนาวแล้วเพิ่นก็มาเก็บจ้ะ หลายหลายพี่น้องมื้อนี้มันขึ้นมา คือแม่นอีหยังอะ สิแม่นเห็ดปวกบ่ปวกฝรั่ง เฮ็ดหยังก็สร้างเถาะถ่ายมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง จ้ะ